มาดูวิธีการปูกระเบื้องที่ถูกวิธีกันนะครับ
อ่ะทีนี้ครับ
เราปาดปูนกาวลงไปแล้วนะครับให้เราลากเกียงหวีให้เป็นแนวตรงนะครับให้เป็นแนวตรงหรือไปด้านสั้นของกระเบื้องนะครับหรือลากไปตามทิศทางด้านสั้นของกระเบื้องนะครับ มาดูกันว่าทำไมถึงต้องใช้เกียงหวีในการปูกระเบื้องนะครับ ผมจะลองว่ากระจกนี้คือกระเบื้องนะครับจะให้ทุกคนเห็นพฤติกรรมปูนกาวหลังกระเบื้องนะครับเพราะว่าเวลาปูจริงเรามองไม่เห็นแน่นอนใช่ไหม นี่คืออากาศนะครับนี่คืออากาศช่องขาวๆนี่คืออากาศอากาศอากาศนะครับ ข้อดีของเกียงหวีคืออะไร นะครับ ทำให้ปูนกาวกระจายตัวเต็มหลังกระเบื้องตรงนี้ผมปัดไม่ถึงนะครับตรงนี้ผมปัดไม่ถึง <laughs> อ่าประมาณนี้รีบบอกก่อนเลยนะครับรีบบอกก่อนเลยมาตรฐานสากลเขาบอกไว้เลยว่านะครับให้มีปูนกาวอยู่หลังกระเบื้องเนี่ยหลังจากที่เราปัดปูนกาวลงไปแล้วเนี่ยให้มีปูนกาวอยู่หลังกระเบื้องต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับมีอากาศอยู่ได้เล็กน้อยนะครับแต่ปูนกาวต้องเต็มหลังกระเบื้อง ของหล่นใส่ไม่แตกอย่างนี้ของหล่นใส่ไม่แตกนะครับตรงนี้อาจจะแตกเพราะผมปัดไม่ถึงนะครับ อ่ะเรามาดูช่างสมัยก่อนนะครับ เขาทำแค่นี้ ถ้าบ้านใครสมัยก่อนนะนะเวลากระเบื้องหลุดร่อนอ่ะลองพลิกหลังมาดูจะเจออย่างนี้เลยจะเจออย่างนี้ของหล่นใส่แตกไหม แต่กระเบื้องเป็นวัสดุที่แข็งแรงมากๆนะพี่ๆทุกคนเป็นวัสดุที่โคตรแข็งแรงเลยนะครับแต่ที่มันหลุดร่อนหรือที่มันแตกเนี่ยเพราะขึ้นเพราะเกิดจากการปูที่มันผิดวิธีนะครับน้ำซึมผ่านได้ไหมถ้าเกียงเข้าได้ขนาดนี้ เนาะน้ำก็ซึมผ่านได้นะครับน้ำซึมทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็หลุดมันก็ร่อนนะครับอ่าประมาณนี้นะครับวิธีการปูกระเบื้องที่มันถูกต้องและผิดวิธีนะครับ